บอลในน้ำนะครับผมอุปกรณ์ทรง
นี้เราจะ
เป็นอุปกรณ์ทักษะที่แมวน้ำทุกตัวต้องทำได้
เที่ยวสวนสัตว์
เรือตัวนะ
เนื่อง
เตอร์โย
เนื่องในวันที่เขาจัดจัดฟรีนะคะ
นลงน้ำเลย
เพียงแค่มีฝาอิชิตัน หนึ่งฝา ต่อผู้เข้าไปร่วมกิจกรรมหนึ่งคน คือเข้าสวนสัตว์ฟรีนะทุกคนนะ อืม นี่ เราก็จะได้ wristband พร้อม เอ่อคนคนโตเนาะก็จะมี wristband แล้วก็พัด แต่เด็กนี่เขาจะปั๊มที่แขนให้แทนนะนะเอ่อมันมัน รอนานนะ เอ่อที่เรารอคิวคือเรามาถึงหน้าสวนสัตว์ตั้งแต่เก้าโมงเช้าทุกคนกว่าเราจะเข้ามาได้ที่จอดแบบเนี้ยเออ คือมัน <coughs> โอ้ยขออนุญาตเว้าลาว อันคือมันใช้เวลาโดนแฮงเด้อ โดนกว่าเฮาสิมาฮอดหม้องจอดห้าโมงว่าซั่นว่า <laughs> เออ แล้วบัดทีนี้เฮาก็มาหาหม้องอันจอดรถได้เฮาก็มาเช่ารถจักรยานได้ทุกคน อืมเช่ารถจักรยานน่ะ เป็นรถสามล้อหนึ่งคัน รถสามล้อนี่ราคาอยู่ที่ เอ่อ ห้าสิบบาท ชั่วโมงละห้าสิบบาทนะ อืมสองชั่วโมงแถมฟรีหนึ่งชั่วโมง เป็นเฮา เอ่อเสียหนึ่งร้อยบาทเฮาได้สามชั่วโมงนะทุกคน แล้วเขาก็จะมีจักรยานแบบของคนใหญ่อีก เออ อันนี้เขาจะเรียกแบบ lady อีหยังจังซี่ล่ะ อืม ชั่วโมงละสามสิบบาท สองชั่วโมงก็หกสิบแถมฟรีอีกหนึ่งชั่วโมงเขาก็เช่าผู้ละคันนะคะ อันนี้เขาจะพามาเบิ่งแมวน้ำเนาะค่ะ ฟังเสียงแมวน้ำเล่นกิจกรรมเนาะค่ะเนาะ
ตัวเองตัวเองพอเลยเราจะให้ทีมน้องไปเล่นในระยะเวลาที่สั้นๆนะในเมื่อพี่ทีมกับน้องไปวอร์มร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาดูความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละตัวเลยดีกว่าครับผมเริ่มจากพี่บีมเดี๋ยวให้พี่บีมไปเก็บลูกบอลในน้ำนะครับผมอุปกรณ์ทรงเป็นอุปกรณ์ทักษะที่แมวน้ำทุกตัวต้องทำได้เรือตัวนะ
แมวหน้าหนูนะเห็นไหม
เตอร์โยนลงน้ำเลย โอ้ นอกจากการทรงตัวเลี้ยงลูกบอลที่ดีเยี่ยมแล้วครับผมยังมีความแม่นยำในการชู้ตบาสอีกทำได้ขอได้แน่ๆอ่ะเราเห็นพี่บีมเลี้ยงลูกบอลในน้ำไปแล้วเรามาดูน้องกอไผ่เลี้ยงลูกบอลบนบกกันบ้างดีกว่าครับผมนะแต่เราเริ่มอุปสรรคไปนั่นก็คือรั้วต่างระดับห้ารั้วแต่ละรั้วสูงต่ำไม่เท่ากันเลยนะครับผมแต่ละท่าแต่ละตอนแมวน้ำจะใช้เวลาในการฝึกสามถึงสี่เดือน แต่ว่าจะออกมาโชว์ได้อย่างดีในน้องออใหม่แบบนี้นะครับผมต้องใช้เวลาปีครึ่งถึงสองปีเลยอันนี้ขึ้นอยู่กับความฉลาดแล้วก็สมาธิของแมวน้ำแต่ละตัวด้วยน้องออยรับลูกบอลมาแหมแหงหน้าแหงเลยจะข้ามหัวที่ใช่ไหมได้เลยมาเลยหัวที่สองได้หัวที่สามยังไม่ไหวอยู่หัวที่สี่ได้อ่ะแล้วก็หัวที่ห้าเรียบร้อยไปแล้วทำไม่ได้ครับผมสำหรับน้องออยมามาเลยนะครับผมมาเลยหัวที่สามที่สูงมากแต่ก็ไม่ได้มามาเลยหัวที่สองแล้วก็หัวสุดท้ายเรียบร้อย โอ้โหมีสมาธิเรื่องการทรงตัวดีเยี่ยมไม่แพ้พี่ทีมเลยนะครับสำหรับน้องปอใหม่สาวน้อยของเรานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูความแม่นยำด้านสายตาของแมวน้ำกันบ้างดีกว่าครับผมเดี๋ยวให้พี่บีมมารับห่วงยางครับผมมันจะมีห่วงยางเล็กๆอยู่หน้าห่วงดูว่าพี่บีมจะสามารถรับห่วงยางได้ทั้งหมดไหมนะครับผมอ่ะพี่เอาให้ได้พี่โอเคเริ่มพร้อมเริ่มห่วงที่หนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้รับไม่ได้เก็บเข้าคอได้เก็บได้นิดนึงนะครับผมมาเลย หัวที่สองได้หัวที่สามได้หัวที่สี่ได้แล้วก็หัวสุดท้ายเรียบร้อย โอ้โหทำได้ขอ shake hand เลยนะครับพี่ shake hand อ่าแมวน้ำสายพันธุ์นี้นะครับก็จะมีดวงตาที่โตๆอยู่ด้านข้างสามารถมองเห็นได้เกือบสามร้อยหกสิบองศาเขาจะมีความแม่นยำทางด้านสายตามากๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแมวน้ำกระโดดกันบ้างดีกว่านะครับผมแมวน้ำกระโดดได้แต่ต้องกระโดดเฉพาะตอนอยู่ในน้ำเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้น้องปอไปมากระโดดลอดห่วงนะครับผมอ่ากระโดดลอดห่วงเป็นการกระโดดพุ่งตัวไปด้านหน้าเป็นท่าธรรมชาติของเขาอยู่แล้วเขาไม่เสริมกำลังใจเพื่อความสวยงามให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมไปแล้ว มาดูกันว่าวันนี้น้องอะไรจะกระโดดลอดห่วงได้หรือจะพาพี่เทรนเนอร์ลงไปเล่นในน้ำนะครับผมครับเอาไปพร้อมแล้วพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปไปแล้วออกแล้ว เก็บที่หน้าที่ขากระโดดลอดห่วงได้อย่างสวยงามเลยครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมด้านนู้นจะเห็นยังไม่ชัดนะครับผมเดี๋ยวให้น้องเข้าไปแถมอีกหนึ่งรอบแถมอีกรอบพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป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 แล้วออกแล้ว การกระโดดพุ่งตัวไปด้านหน้านะครับผมเป็นท่าธรรมชาติในการหาอาหารและก็หลบหลีกศัตรูในรูปร่างของเขานะครับผมเขาไม่ได้ฝืนธรรมชาติเขาแต่อย่าง ไทยนะครับผมอ่ะโอเค ไหนไหนปีน้องกอไผ่ก็ออกแล้วเดี๋ยวเราจะให้ทั้งคู่มาแข่งขันกีฬา
คนเยอะมากเลยนะทุกคน อ้วนเอารถมาแล้ว อันนี้อยู่ตรงหน้าไอ้ แมวน้ำนะจ๊ะ นี่ คนเยอะมาก ไปเราไปกันเถอะ นี่เขาเห็นมันอยู่นั่นล่ะ อันอันซุ่มอยู่ฝากกงนั่นซื้ออีหยังดอกเด้อ อันกะจำบ่ได้ดอก <laughs> เบิ่งภาพเอา อันมีตั้งแต่สัตว์แปลกๆแหมอืม อันบรรยากาศเพิ่นก็เฮ็ดดีดีอากาศเย็นเย็นเด้อทุกคนสิบอกอืมไผยังบ่ได้ลองต้องลองดูนะจ๊ะ มัน เนี่ยมีบ่อนถ่ายรูปให้เยอะแยะเลย สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีช้างนะจ๊ะช้างตัวใหญ่ อืม จักว่าเพิ่นกวักมือเอิ้นไผ อันอันกวักอยู่ไวไวไวอยู่มือเพิ่นนั่น <laughs> อันนี้ก็สิเป็นโตหยังบุอันทุกคน อืมเฮาปั่นจักรยานไปเรื่อยๆเลยตามทางเขา เขาก็สิมีสัตว์แบบโชว์เขาก็สิมีป้ายอยู่ทางหน้าให้เบิ่งอยู่เนาะ อืม <laughs> อันนี้ม้าลายนะจ๊ะเฮาน่ะว่า เอาอันนี้อันยีราฟบ่ลูกแม่นแม่ว่าซั่นว่า <laughs> ทั้งลูกทั้งแม่พากันหลงสน บัดใดๆอันนี้น้องคือยีราฟ โอ้น้องคือม้าลายนั่นเว้าก็ยังเว้าบ่ถูกเห็นลายอยู่ปานใดยังเอิ้นยีราฟอยู่ อ่าบัดเทื่อนี้เราจะไปเบิ่งยีราฟของแท้เด้อบัดนี้คนก็ย่างกัน ตัวเป็นสายยาวลาดฟาดเนาะเราก็ว่าเฮ้ย เขาเบิ่งอีหยังกันล่ะไปๆเราไปเบิ่งกันเถาะซั่นดอก อืมอ๋ออันนี้คือที่ให้อาหารยีราฟว่าซั่นว่าอืมเอาไปไปลองไปเบิ่งโอ้ยลูกก็อยากได้อาหาร คนก็ต่อคิวซื้ออาหารเด้อทุกคน เอ่อมันมีหลายราคานะจ๊ะ อย่างใบไม้ขั้นต่ำนะก็ สามสิบ บาท อ่าแล้วก็จะเป็นแครอทล้วนนี่ คือเขาก็บ่มีขายได้แครอทล้วนนะเขาก็อยากได้แครอทอยู่เด้ เออ ก็เลยได้สองอย่างรวมกันจังซี่เอ่อสองอย่างรวมกันก็คือ ห้าสิบ นะจ๊ะ มีจะมีใบไม้แล้วก็จะมีแครอทแบบนี้นะจ๊ะ คนก็ให้อาหารกันเยอะมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะลองให้น้องนะจ๊ะ นี่ <laughs> โอ้ <laughs> เบิ่งลิ้นเพิ่นเด้อเออ ชอบ น้องชอบ น้องชอบกิน อืม อันน้องชอบกินแครอทนะจ๊ะ แต่ใบไม้นี่เรายื่นให้อ่ะน้องทำเป็นเมินเหมือนเหมือนไม่ค่อยสนใจอ่ะเหมือนโอ้ยมองไม่เห็นหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เบิ่งแน่นางแบบมันหันซ้ายหันขวาน่ะบัดแครอทอ่ะเพิ่นตาดีดีเลยนั่นเอาใบไม้ไม่กินจ้ะเออมีบังคับด้วยมีบังคับ <laughs> ถ้าเบิ่งโตใหม่เด้อถ้าเบิ่งโตใหม่
แม่อยากแกล้งมัน แม่อยากแกล้ง
แย่งโดนเอ๊ะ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  เอาให้เอาให้ ลิ้นโคตรยาวเลย เออไม่กินไม่กินผักจะกินแต่แครอทอย่างเดียวเลย อ่ะจบยืนอยู่นั่นน่ะ ไอลองยืนได้ไหมดิไอ ไม่กิน ไม่กิน
น้องเหมือนผัก น้องอยากกินแครอท
เออเอาแครอท
เอามาให้ แล้วเอาอะไรมาน่ะ
ให้ทางกำ
กินแล้วใบไม้อ่ะ
ฮะให้ทางกำให้ทางกำก็ไม่กิน
มันไม่กินใบไม้ ใช่
อืม
มันไม่กินดอกใบไม้น่ะ
ไอเอามาให้ตัวนี้ดิ
ถ่ายรูปให้
ให้ตัวนี้ดิ ฮะ กินไหมอร่อยนะเรากินอยู่ เงียบเอาไอ้ยืดไปงวบ เยะคายทิ้ง
ถ่ายวิดีโอ
เอาเข้าปากเพชรคายเลย
ของนั้นน้องกินแครอทของนี้น้องกินผัก
เออ แครอทมาไม่ถึงใช่ไหม
ไปแล้วอ่ะ ก็ว่าแล้วผักกินไม่เต็ม
เหมือน ตัวยาวมากเลยเฮ้ย เออ
น้องเมินผักของนี้
เออ
น้อง
ร้อนๆพันนะ อ่าพากันซอดทอดทอดซื้อแล้วเรียบร้อยทอดแล้วกินแล้วไปกันต่อเขาจะมีรถไฟพร้อมเลยทุกคนรถไฟสำหรับบริการ นักท่องเที่ยวคือจังจักรยานนี่ละอืม เอ่อบัดทีนี้เฮาก็สำหรับเฮาน่ะมักปั่นเองเนาะปั่นเองสนุกกว่าเฮาสิจอดหม้องใดเฮาก็จอดตามใจเฮานั่นนะ อันขี่รถไอ้ไฟเพิ่นก็ ลงหม้องใดก็ได้แหละทุกคนมันจะมาทุกๆห้านาทีเนาะอันนี้พ่อค้าบอกเนาะพ่อค้าลูกชิ้นบอกว่าไม่ต้องรีบก็ได้ครับทุกๆห้านาทีเขาก็จะมาอีกเขาจะวนมาเรื่อยๆว่าซั่นว่าอืมเฮาอยากลงสถานีใดเฮาก็ลงลงเบิ่งแล้วเฮาก็อยากสิขึ้นไปใหม่เฮาก็จอดนะเฮาก็ท่าว่าซั่นเถาะอืมคนนี่ล่ะจอดนะ ท่าท่าขึ้นคันใหม่ เดี๋ยวรถไฟคันใหม่เขาก็สิมาเฮาก็ขึ้นไปชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆชมมันอันสิงสาราสัตว์เพิ่นหลายนี่ก็พากันปั่นไป ปั่นไปโอ้สู้ไหวไหมเธอร้อนหรือเปล่าเธอเสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่นะเพิ่นว่าเพิ่นฮ้อนเพิ่นว่าเพิ่นปั่นแล้วเหี่ยแตกให้หมวกใส่ก็บ่ยอมใส่ อ้าวบัดนี้ก็เห็นคนเขาจอดรถกันเอ้ามึงนี่มีหยังอีกน้อว่าซั่นดอกไปสิแว่บ่แม่ว่าซั่นว่าเอาแว่ก็แว่ตัวลูกสาวไปจอดหาหม้องจอดดีๆ อืมจะได้เข้าไปเบิ่งว่าอันนี้หม้องโตอาหยังหาจอดจักรยานเฮาข้างตั้งขาก่อนแม่นสามล้อเนาะ สามล้อจอดบ่ต้องตั้งขายากเด้ อืมอ่าเฮาก็เข้าไปเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นหมีนะจ๊ะ หมี เออหมีหยังหมีหมาบาดตอนแรกเฮาว่ามันหมีควายเนาะว่าแม่นไปอ่านป้ายเพิ่นว่าหมีหมาว่าซั่นนะ อืม อันนี้ก็สถานีต่อไปนะจ๊ะทุกคน อืม สถานีนี้มีอะไรเนี่ยมาดูสิ
นั่นคือแรดค่ะทุกคน
สถานีนี้
ตัวบักอย่างใหญ่เลย
แรดนะจ๊ะ เราจะเห็นแรดตัวใหญ่นะจ๊ะ
อ่า ตัวใหญ่อ่ะ
จะ เออสถานีนี้ก็จะเป็น กวางป่านะจ๊ะ กวางป่าแล้วก็จะเป็นกวางดาวกวางลายจุด อู้ซื้อเพิ่นนั่นอันโตกับไข่ๆกันเนาะอืมหลายโตแห้ง ฟังบางคนละฟังนี่ฟังสะพานนี่แหละเพิ่นปะกันกันอันโตนั่นน่ะพากันลี่อยู่ข้างในเฮาก็บ่เห็นโตเพิ่นน่ะนะ บ่เห็นโตว่าสิถ่ายให้เบิ่งก็ได้ก็เห็นตั้งแต่โตนี่ล่ะอันเป็นนางแบบอยู่มายืนใหญ่แกะๆน่ะแนมกล้องอยู่ว่าซั่น <laughs> เอาเบิ่งแล้วเฮาก็ไปกันต่ออันนี้ล่ะทางโอ้ยทางเพิ่นก็ดีดีอืม พุ่น พ้นยางเพิ่นก็ย่างเนาะเพิ่นย่างไหวเนาะผู้เฮา อันปั้นเหนียวม่วนกว่านะเฮาคิดว่านะ <laughs> เออเอาเบิ่งเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
ล้อหมุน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  อูด อูดะอูดะ อืม เห็นไหมเห็นไหมอูด นั่งตุ้งโน้มอยู่ตรงโน้นเห็นแต่หลัง อ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้ว โอ้โห อันนี้ม้าแคระนู่น ตัวอยู่ข้างในนู่น ตรงน้อยตรงน้อย ตัวหนึ่งยืนบังอยู่น่ะ อืม ม้าแคระ ห้ามจับสัตว์ กินอาหารได้ใช่ไหม กินอาหารได้ใช่ไหมอุ้ย
อะไร
เลียถึงมือแม่
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
กินอาหารได้ใช่ไหม เงียบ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 
นางโซ่นางโชว์นะ หอยอิมาโลนโตนเตีนเนาะ เออบัดนี้ก็มาเข้าดินแดนไดโนเสาร์อ่า นางก็มาหยอกกับหุ่นไดโนเสาร์ อืมย่างไปนำตอกนำทาง เห็นโตอีหยังนั่นน่ะ อืมเฮาก็บ่รู้จักชื่อนางดอก เห็นแต่นางตรงบงอยู่แม่เบิดแต่เข้ามาฮอดวัดไสว่าไดโนเสาร์มันบ่แม่นไดโนเสาร์นั่นดอกเอ้า เห็นปลาไหวโคบๆมันแม่นโตหยังล่ะ <laughs> พู้นน่ะเพิ่น <laughs> เออ อ่านั่งเบิ่งพร้อมเด้อ่ามันมองหน้าหนูว่าซั่นว่า อืม เห็นแต่อั่นโดดนงเน่งนงเน่งอ่ะแนมอ่าแนมเออยกแขนมาเนี่ยอืม <laughs> เพิ่นก็สิม่วนนะเพิ่นเห็นนักท่องเที่ยวมาหลายคนน่ะเนาะอืม ทีนี้ก็ไปเฮาพยายามไปเบิ่งอีกเถาะไดโนเสาร์อยู่หม้องใดว่าซั่นดอก อืมก็ย่างไป ลูกสาวว่าป้าแม่ไปไปไปเบิ่งเพิ่นว่าอืมพูดได้แม่โตหยังว่าซั่นว่าโอ้ยแม่ก็บ่รู้จักชื่อนางดอก อืมจักชื่อหยังผู้นี่ โอ้ย บัดที่นี่เฮาก็เลยว่าเฮาบ่ไปเบิ่งดอกไดโนเสาร์แม่คือฮ้อนแต่ไปเฮาไปเล่นสวนน้ำซะดอกก็พากันย่างเข้ามาเนาะมาต่อคิวกันบักโดนเด้ ต่อคิวอั่นอันซื้อบัตรซื้อหยังนะ อืม บัดตานี้ก็ เข้ามาย่างเข้ามาทางในก็ได้มาต่อคิวกันเด้ทุกคน เออมาต่อคิวซื้อชุดอั่นว่ายน้ำแม่มาเช่าชุดว่าซั่นเถาะเออมาเช่าชุดว่ายน้ำนี่ อัน สองหม้องใดก็ต้องต่อเพราะว่าคนหลายเนาะจ้ะต้องเข้าใจนำเทศกาลของเขาคนเขาหลาย อืมเข้าฟรี เอ่อเข้าเข้าชมฟรีแต่ เวลาเราจะใช้ของเขาจั่งซี้เราก็ต้องเช่าเด้เช่าหมวกเช่าชุดเช่าหยังนะอืม อันบัดตานี้ก็เอาเล่นได้ซั้นดอก โอ้ยแดดเปรี้ยงๆนี่ทุกคน คนหลายแฮง <laughs> คนหลายแฮง จ้ะ ม่วนเมื่อยขาลากขาลอย อันลูกสาวบ่ได้ใส่หมวกนี่มันหยังดอกเซามาแล้วทำหมวกเสีย ไปแต่งตัวหมวกหายว่าซั่นว่า อันนี้ก็พากันมาหาแนวกินเด้เดะ <laughs> อืม คนก็เล่นน้ำตวนๆ คนหิวก็หิว